สนับสนุนโดย AIS สถานีบริการน้ำมัน PT เรื่องนี้แจ้งมาจาก สวทช ครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกันลงนามความร่วมมือ 4 หน่วยงานในสังกัดก็คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในโครงการขับเคลื่อนการสอนปัญญาประดิษฐ์ในโลกสมัยใหม่ในสถาบันการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัลรองรับตลาดแรงงานสมัยใหม่แห่งศตวรรษที่ 21 ครับ ศาสตราจารย์ดร.ชูกิจลิมปิจำนงผู้อำนวยการสวทช.บอกนะครับว่าที่ผ่านมาทั้ง 4 หน่วยงานได้ทำงานร่วมกันให้เกิดการสอนเทคโนโลยีสมัยใหม่ในสถาบันการศึกษาทั่วประเทศควบคู่ไปกับเรื่องของจริยธรรมของการนำไปใช้ประโยชน์ครับ
AI เราก็จะต้องเริ่มอบรมครูให้เข้าใจ AI ก่อนเพื่อที่จะถ่ายทอดให้เด็กได้นะครับ วันนี้เนี่ยทาง n e c t e c h เองท่านผอ n e c t e c h อยู่นี่ก็ตบเท้าเข้ามาจัดทีมเข้ามาเต็มที่ในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนแล้วก็นักวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการเรียนจัดการเรียนการสอนก็จะเข้าใจเหมือนกันมีเครือข่ายของครูอยู่แล้วว่ารับได้ขนาดไหนอะไรเป็นเนื้อหาที่เหมาะสมก็จะตัดต่อกันตรงนี้เพื่อที่จะให้เอาเข้าไปใช้ในโรงเรียนได้ทันที
ทั้งสองกระทรวงคาดหวังว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะนำไปปรับใช้เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับการจัดการศึกษาในโลกอนาคตให้สอดคล้องกับเด็กไทยและสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมไทยให้ก้าวหน้าต่อไปครับ